สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเข้าครัวมาทำอาหารคลีนนะคะ เป็นอกไก่ผัดกระเพราผัดน้ำ เหมาะสำหรับทุกคนที่ดูแลสุขภาพ และคนที่ไปรับเคมีบำบัดมานะคะ ข้อแรกเลยก็คือเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงสัตว์เนื้อแดงต่างๆเนาะ วันนี้เราก็เลยมีเนื้ออกไก่เอามาสับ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 ค่ะ ข่าตบเข้าไป แล้วก็สับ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  ขิงก็ตบเหมือนกันนะคะ แล้วก็สับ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 เล็กๆๆๆเพิ่มอโรมาด้วยพริกแห้งนะคะ ซอยเบาๆบางๆ ไม่ได้เอาความเผ็ดนะคะ แต่ว่าจะเอากลิ่นเฉยๆ แล้วก็จะมีกะปิเท่าปลายนิ้วก้อยค่ะ เล็กกระนิดเดียวนะคะ นี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นความหอมมากกว่า เราก็เจียวไอ้เจ้าสามสิ่งนั้นลงไปนะคะ ขิงข่าและพริกแห้งเจียวลงไปให้หอมค่ะ พอเหลืองหอมแล้วได้กลิ่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็กรองน้ำมันออก นี่แล้วก็จะได้แบบนี้มา จากนั้นก็เอากระทะไปตั้งน้ำเลยไม่ต้องล้างนะคะ ใส่กะปิเท่าปลายนิ้วก้อยเมื่อกี้แหละลงไป ขยี้ขยี้ขยี้ พอเดือดแล้วเรียบร้อยก็ใส่ไอ้เจ้าที่เราเจียวไปเมื่อกี้นะคะลงไป จากนั้นเราก็จะใส่ไก่สับลงไปค่ะ เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพนะคะ หากว่าเราผัดผัดไปแล้วมันยังไม่ค่อยจะสุกเลย น้ำก็แห้งไปแล้วเติมได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเติมไปเลย ผัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ผัดให้มันไก่พอสุกนะคะ ไก่นี่ต้องสุกเต็มที่เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไป วันนี้เลือกเป็นถั่วแขก ซึ่งจะมีฤทธิ์เย็น ดับร้อน ลดบวมน้ำ มีธาตุเหล็กสูง แล้วก็ยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งเหมาะกับสภาพของเราตอนนี้มากๆเลยค่ะ ถั่วแขกนี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีรสหวานอยู่แล้ว เราแทบจะไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะคะ แล้วก็ใส่พระเอกของเราก็คือใบกระเพรานะคะ ซึ่งเขาเชื่อกันว่ามีสรรพคุณป้องกันโรคมะเร็ง แล้วก็ลดการแพร่กระจายของเนื้อร้ายได้ด้วย แล้วยังลดอาการอักเสบด้วย และพบว่าน้ำมันหอมระเหยจากใบกระเพราเนี่ยจะช่วยลดการแพร่เชื้อของเซลล์มะเร็งอย่างมีนัยยะสำคัญ นี่เขามีการวิจัยมาด้วยนะ พอใกล้จะ landing นะคะ เราก็หยดน้ำปลาลงไป พอให้หอมค่ะ เป็นอันเสร็จพิธี รับประทานได้แล้วสำหรับอกไก่ผัดกระเพราผัดน้ำ ดีงามต่อสุขภาพของมวลมนุษยชาติค่ะ ไม่ป่วยก็ทานได้นะจ๊ะ